ส่วนผมเจอกันที่งาน หงทองลอตเตอรี่ออนไลน์เลย ผดขึ้นน่ากลัวมากเลยอ่ะ น่าจะเป็นเพราะ พักผ่อนน้อย หรือว่าอะไร เป็นตรงเนี้ย เนี่ยเห็นปะทุกคนเห็นไหม เนี่ย มันเป็นเพราะอะไร มีใครรู้บ้างช่วยบอกที ไม่มีเวลาไปหาหมอเลย ตอนนี้คือใส่เสื้อที่เป็นแบบเสื้อปิด ไม่ได้เลยอะ ฉลามมันชอบงับคุณงับงับ งับ แพ้เหงื่อ น่าจะใช่เลยดูสิ ดูดิ ภูมิแพ้อาจจะใช่ค่ะ ไม่ได้เป็นตรงเดียวนะ เป็นตรงอื่นด้วย แต่ไม่กล้าเปิดให้ดู บอกก่อนเดี๋ยวคนเห็นจะตกใจ เดี๋ยวคิดว่าเป็น นู่นนี่นั่น เป็นผื่นนะคะ เป็นเม็ดเม็ดเลย ไม่มีเวลาไปหาหมอ สิวขึ้นได้ ฉันละมันชอบงับคุณ ถ้านั่งตอนนี้แมนมาก แมนมาก <sighs> พี่ซันถึงแล้ว
ที่นี่ที่ไหน
<laughs> ที่นี่คือเชลดีซี
พี่ฟังเมื่อคืนหนูดูการ์ตูนเชลดอนใช่ปะ แล้วทีเนี้ยมีตัวละครตัวเนี้ย ที่มันเป็นหัวสีม่วงๆอะ ชื่ออะไรนะ
สินชาวเวียดนาม
แล้วหนูก็ไปฝันว่ามันอะเอาไม้วิ่งไล่พวกเราพวกเราก็วิ่งหนี
จริงปะ
เพราะว่า เชลดอนไม่ชอบกินผัก
แต่ว่าเชลดอนชอบกินไข่ไก่ เป็นห่วงขอบคุณนะคะ ดูแลตัวเองดีๆนะ ไม่ได้เป็นห่วงแต่อยากเป็นแฟน ตรงนี้เหรอคะพี่ชัย
เราลงตรงนี้ดีกว่าเราจะได้ขึ้นไปกินกาแฟก่อน
อ่ะโอเค
สักคนละแก้ว
ฝากพี่ซันทีมาไลฟ์ก่อน
พี่ชายคะหนูเป็น เชลดอน
ต้องใส่แมสด้วย
แล้วพี่ทำไม เปล่าค่ะหนูบอกเฉย
นี่ไงเห็นไหมเลยต้องมาไลฟ์บอกว่าวันนี้พี่ฟ้ามีงานกับ Top 10 Miss Grand Thailand ที่โชว์ดีซี
มิสแกนไตลัน
มาหากันได้นะงานเริ่มเที่ยงนะคะถึง4 โมงเย็นเป็นงานแบบ meeting ของหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์ แต่งตัวเท่ปะ อุ๊ย เซ็กซี่ไปไม่ดีละ
แกนไตลัน
ก็ต้องมีกันบ้างคนเรามันก็ต้องมีเซ็กซี่กันบ้างแหละ
ที่ขยี้ใจว่า
เปล่าหรอกไม่ใช่อะไรนะใส่เสื้ออย่างที่บอกว่าใส่เสื้อนี่ไม่ได้เลยเพราะว่า ตอนนี้ ผดขึ้น
พี่ข้างหลังมันมีกระติกน้ำไหม มันมีน้ำอยู่ไหม
พี่ซันแกะหน่อยได้ไหม
ไม่มีของกินอะไรใช่ไหม
ก็น่าจะเริ่มซ้อมคอนเสิร์ตกันแล้ว นัด10 โมง อิงฟ้ามา10 ครึ่ง เย่ อยากได้แว่นนะพูดถึงอะแต่ว่าไม่ต้อง ใส่แมสเนี่ยจบ อ้าวเขาเปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้วสิ พี่ฟ้ากดน้ำก่อนนะฟ้าจะกินน้ำอะไร
อ้าวทำไมไม่ไปซื้อสตาร์บัคอะ
ไม่จะกินโค้กไหมหรือว่าจะกินชาไหม
ขอน้ำเปล่าดีกว่า เป็นสิว
อันนั้นไปอย่างเดียวใช่ไหม
แสดงว่าเป็นหนุ่ม เป็นหนุ่มแล้ว หยุดมองหนวดไม่ได้
เอากี่ขวด
คนถามว่าทำไมถึงไว้หนวดเคยไว้ใจแล้วมันเจ็บ <laughs> โดนอีกหนึ่งแมตช์ หวานหวาน เข้มๆดิ ขอดูท้องฟ้าหน่อย สู้ๆนะคะพี่อิงขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันนะคะ นี่ไง ท้องฟ้า ไอ้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี และเรื่องไหนให้เธอในใจไม่มี โอเคปะ ขึ้นให้เยอะแยะไปหมด ไม่น่ารักละ ปากก็แตก จริงๆเราก็เป็นคนกินน้ำเยอะนะ ทำไมปากแตกวะ ท้องฟ้าไหน แรู้นะไอ้พวกเต้า ทะลึ่งว่ะ ไม่คุยด้วยแล้วไม่เล่นด้วยแล้วไม่ชอบคนทะลึ่ง เจอกันค่ะพี่เดือนเจอกันครับผม ตอนนี้ครูด่าแล้ว นัดอิงฟ้ามัน 10 โมงเนี่ยนี่ 10:30แล้วยังไม่ถึงอีก
พี่ฟ้าดูว่าเขาเปิดให้เข้าตรงไหน
บอกเลยหนูไม่เคยทำให้ครูผิดหวัง ถูกไหมถ้าหนูมาเช้าเนี่ยครูจะต้องตกใจ แต่ถ้าหนูมาเลทหน่อยๆเนี่ยครูก็จะนี่แหละ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ไลฟ์เมื่อวานก็คือเป็นเต็ม TikTok ไปหมด บางคนก็เอาไปตัดเป็นช็อตสั้นๆ แล้วก็ ไปทำหนังกัน บางทีประชากรใน TikTok เนี่ยนะบอกเลยนะว่าเป็นผู้กำกับหนังได้เลยนะ
ไปค่ะแกนป่าลัก
แล้วก็ โอเคซึ้งใจน้ำตาไหลแล้ว มันอะไรกันนี่ เบาได้เบานะทุกคนเบาได้เบา พี่ซันสั่งให้หนูหน่อยได้ปะ
จะอีทอะไร
เอาชาเขียวปั่นหวานน้อย เราหาที่นั่งกันก่อนดีกว่า ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี ชอบอันหนึ่งที่บอกว่า ทำไมออกอะไรก็เห็นว่าออกรายการนู้นรายการนี้ก็บอกว่าเป็นพี่น้องเอ้าก็เป็นพี่น้องสาวจะให้บอกเป็นอะไร ฮะ เดี๋ยวเจอเสี่ยเบิ้ม ก็เป็นพี่น้องอยู่จะให้บอกว่าอะไร ทุบซะดีมั้ง จะต้องเรียกแม่รัตนามาช่วย หรือไม่คุยด้วยดีกว่าไม่เล่นด้วยดีกว่า คนเข้าใจอะไรยากไม่เล่นด้วยดีกว่า ฮาย ยิ้มหวานๆให้ดูหน่อย เสื้อสวยเป็นเสื้อสปอนเซอร์ค่ะ ถ้าเนื้อทั้งตัวตอนนี้มีแก่ของสปอนเซอร์และของแฟนคลับ ไม่ต้องซื้ออะไรเลย เห็นไหมเห็นผดปะ น่ากลัวมาก เป็นตรงนี้แล้วก็เป็นกรงนี้ น่าจะเป็นช่วงตอนที่ซ้อมเต้นหนักๆแล้วก็เหงื่อออกแล้วคันหรือเปล่าไม่แน่ใจ พ่ออย่าดุแดงไม่ดุหรอ พี่ดุนะหนูไหวหรอ พี่ดุนะ หนูไหวหรอ ถ้าหนูไหวพี่ก็ไหว แต่ถ้าหนูไม่ไหว <laughs> มันเป็นคนไม่ดีนะนี่เป็นคนทะลึ่งนะเป็นคนไม่ดีนะเนี่ย ไม่คุยด้วยแหละไม่คุยกับเสี่ยเบิ้มแหละ สายแล้วยังมานั่งสั่งสตาร์บัคอีกโธ อิงฟ้า ตายแล้ว โดนแน่ขึ้นไปโดนแน่ ก็ชิว ชิว ขึ้นไปก็ รักครูนะอย่างนี้จบ รอยสิวมันแบบเริ่มจางแล้วอะเห็นปะตอนแรกคือสิวตอนนี้พี่ฟ้าขึ้นแบบเต่งมากเลยนะแต่ว่าพี่ฟ้าใช้เนี่ยเซรั่มอิงลอตอะมันก็เลยแบบค่อยๆจางลงก็ยุบเร็วมากสิวจากการพักผ่อนน้อย พี่โมสวัสดีฮะ กางเกงสวยใช่ พี่ฟ้าใส่กางเกงซ้ำ2 วันแล้ว กางเกงยีนเขาไม่ซักบ่อยเดี๋ยวเสียทรง เอ้า
น้ำส้ม
ขอบคุณค่ะ
พี่สั่งมา
อะไรมาใหม่อ่ะ
รีบมา <laughs> เดี๋ยวไว้เลยที่ข้างหน้า
เลิศ เดี๋ยวเจอกันฮะ
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่สั่ง
วันนี้ใส่เสื้อสีฟ้านะ
เพิ่งไปถ่ายมา
ดี ทำดี
ถ่ายมาเมื่อวานสวยด้วย
ทำดี นี่คือพี่ เดือนนะคนที่ทุกคนเห็นรูปสวยๆมันจากพี่เดือนนี่แหละ สิวปูด
วันที่6เอาอีกไหม
อะไรคะ
อร่อย
หนูกินน้ำส้มหนูจะปวดอึไหม จะปวดอึปะ
เมื่อวานเราไม่ได้ลงโทมา
ใช่กางเกงยีนเขาไม่ซักกันพี่ฟ้าว่าจะเอามาใส่สัก6 รอบแล้วก็เดี๋ยวค่อยซัก เหมือนง่วงเลย <laughs> ไม่เหมือน ง่วงพูดตรงๆเอาอะไรมาเหมือนมันคือง่วงเลยธรรมชาติแบบง่วง อยากตั้งกล้องนะ ตรงไหนดีวะเพราะว่าเริ่มเหมื่อย หาที่เอ้า อ่ะพอจะตั้งกล้องน้ำได้แล้ว จบ สักหน่อยหนึ่งอะให้ได้ตั้งว้ายเซ็กซี่อีกแล้วตายแล้ว เอ้า พี่ขวัญก็มาแล้วไหนอยากดูท้องฟ้าไม่ใช่เหรอเดี๋ยวให้ดู ให้ท้องฟ้าช่วยดู บ้าอย่าไอ้พวกทะลึ่งทั้งหลาย โซโดนซี
ถ้าเราซื้อแก้วเยติสตาร์บัคมันจะหายปะ
หาย
อ่าไม่ซื้อละ
เพราะหนูไม่เคยทำให้ผิดหวัง
ไป
ไป ขอตั้งกล้องปั๊บ ทำไมอ่ะ
หายแบบไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยเหรอ
ใช่แล้วเอาแม็กไปไว้นู่นอีก
ผมให้
โบกมือให้พี่ขวัญไง ไปก่อนนะ มาไวแท้ มาไวกันแท้
สู้ๆเป็นกำลังใจให้
คณะตัวป่วน ขอบคุณค่ะตายยังไม่ตื่น
ที่มา ที่มาของคำว่ามาพร้อมพระ
เดี๋ยวเจอกันฮะเดี๋ยวไปซ้อมคอนเสิร์ตก่อน
เราไปตรงนี้ได้ไหมอะ
ฮะ
ไปตรงนี้ได้ไหม
ต้องขึ้นตรงนี้ ใช่ ถ้าเราขึ้นตรงอื่นมันก็จะ ไม่ไปชั้น6ให้เรา คะ โดนตามละเสียงหายปะ เสียงหายไหมทุกคน ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี คิด ไปแล้วนะต้องไปซ้อมแล้ว ต้องไปซ้อมแล้ว หนักไหมอะ มาเอาสตาร์บัคมา
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ดูอันนี้
คือตามสามคนเลย
ใช่พี่เมีย อิงฟ้า
พี่แวนตามพี่หมี่ตามพี่เต่าตามแล้ว ไม่มันต้องไปตรงนู้นไม่ใช่เหรอพี่ซัน
นี่ขึ้นเนี่ย
อะไรอะบันไดอะเหรอ
ลิฟต์โหลด รู้จักลิฟต์โหลดไหม
ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ไปแล้วนะ ไปของจริงละ บ๊ายบาย โดนแน่ โดนแน่แน่